อืม ตอนนี้เราทำสัญญาอสูรรับใช้กันแล้ว เจ้าจะต้องตั้งชื่อให้ข้าด้วยนะรู้ป่ะ
เออ ชื่องั้นเหรอ เออ โปจิ
เชยโคตร ข้ารู้นะว่าเจ้ากำลังกวนทีนข้าอยู่
ชื่อเหรอ โคโร ชิโร่ ฮาจิ
อืม
เป็นชื่อหมาที่ดูคลาสสิกดีออก
ข้าไม่ใช่หมานะ
อะไรเนี่ยเรื่องมากจริง แกคือเฟนริวถ้างั้นเฟลล่ะเป็นยังไง
อืม เฟลงั้นเหรอ ไม่เลวนี่เอาชื่อนี้แล้วกัน
ไปกันเถอะ
อ๋อ
เออ
เป็นอะไรไปเหรอครับคุณเวอร์เนอร์
อืม อีกเดี๋ยวก็จะถึงพรมแดนแล้วใช่ไหมล่ะก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีอยู่นะ
หมายความว่ายังไงเหรอครับ
ก็แหม ไอ้แบบนี้ดูยังไงก็ถูกหยุดไม่ให้เข้าประเทศแน่
ก็เพราะมันมีตำนานเล่าว่าเฟนริวน่ะเคยถล่มประเทศประเทศหนึ่งอยู่ด้วยนี่เนาะ
นั่นไม่ใช่แค่ตำนานหรอกนะแต่เป็นเรื่องจริงเลยแหละริต้า
ต่อให้เข้าประเทศได้ ผู้คนใหญ่คนโตของอาณาจักรเฟเนนคงไม่ปล่อยคุณมุโคดะที่ทำสัญญาอสูรรับใช้เฟนริวไว้เฉยๆแน่
เออ อุตส่าห์หนีออกมาจากอาณาจักรเรเซเฮลเพราะไม่อยากไปพัวพันกับเรื่องทางการเมืองแล้วแท้ๆเจอเรื่องชวนปวดหัวอีกแล้ว
ไม่ต้องเครียดถ้ามีคนมาหาเรื่องกับพวกเราก็แค่จัดการมันซะแล้วจากนั้นก็ขู่มัน
หา จัดการงั้นเหรอ
เรื่องนั้นช่างมันก่อนเถอะนี่ใกล้จะถึงเวลาอาหารแล้วไม่ใช่เหรอสำคัญนะ
แย่แล้ว เนื้อของเรดบอลที่รับฝากมาจากพวกคุณเวอร์เนอร์ ใกล้จะหมดแล้ว
นี่
เออ
ข้าขอเนื้อแทรกมัน เอ ห้า นะ
เออนี่เพราะเฟลเอาแต่พูดว่าเนื้อเนื้อเนื้อมันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้แล้วเนี่ยถ้าอยากกินขนาดนั้นก็ไปหามาเองสิ
โอ้งั้นได้เลย อาจจะไปหาเนื้อมาให้เดี๋ยวนี้รอแป๊บ
คือคุณมุโคดะที่จริงคุณใช้เนื้อของพวกเราก็ได้นะครับ
ไม่ได้หรอกครับอาหารของตัวเองก็ต้องหาด้วยตัวเองสิครับ
สุดยอดไปเลยสามารถออกคำสั่งกับเฟนริวได้ด้วย
นับถือเลยแหละครับ
เอ๊ะ เจ้านั่นทำสัญญาเป็นอสูรรับใช้เพราะอยากกินอาหารของผมเท่านั้นแหละให้พูดตรงๆก็คือเจ้านั่นคิดอยู่แต่เรื่อง
รีบทำเร็วหิว
ร็อกเบิร์ดนี่นะ
ร็อกเบิร์ดงั้นเหรอครับ
เออ สัตว์อสูร rank B เนี่ยแข็งแกร่งมากจนขนาดต่อให้พวกเราทุ่มกำลังทั้งหมดก็ยังไม่รู้ว่าจะชนะไหมเลย
เล็บกับจะงอยปากของมันขายได้ราคาดีด้วยนะ
ฉันแยกส่วนไม่เป็นนะแบบนี้เขาต้องให้ทุกคนช่วยแล้วแหละของอย่างอื่นนอกจากเนื้อเนี่ยยกให้พวกเขาได้หรือเปล่า
ราคาดีนะ
ขอแค่ได้กินเนื้อเชื่อเถอะข้าไม่มีปัญหา
ตามนั้นแหละครับ
อ๋อ
รบกวนด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม เจ้านี่เป็นนกสินะถ้างั้น
ซอสเทริยากิ
ย่างให้เกรียมทั้งสองด้าน ซับน้ำมันส่วนเกินออก ต้มซอสแล้วราดบนเนื้อ เสร็จแล้ว
ร็อกเบิร์ดเทริยากิกับซุปหอมใหญ่
เชิญครับซุปก็มีนะครับ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วส่วนของข้าล่ะ
เฟลกินเยอะนี่นะ ฉันเลยทำให้ทุกคนก่อนนะ จะรีบทำให้เดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บหนึ่งนะ
ก็ได้ จะฝืนใจรอ
หลังจากนั้นก็ทำเทริยากิให้เฟลยาวๆเนื้อของร็อกเบิร์ด ตกลงท้องของเฟลเกือบหมดเลย และในที่สุดพวกเราก็เดินทางมาถึงพรมแดนอาณาจักรเฟเนน เออดูเหมือนจะมีทหารออกมากันเยอะแยะเลยนะครับ
ก็ท่านเฟลมาด้วยนี่นะ เดี๋ยวผมเดินไปอธิบายกับพวกเขาก่อนแล้วกันรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ
คุณเวอร์เนอร์คงไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นหัวหน้าแล้วก็ต้องไปได้สวยแน่นอนล่ะครับ
ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คงจะดีนะครับ